ที่ตัว Add Page นะครับ เราไปเลือกที่ตัวแอป นะผมจะค้นหาคำว่า ID image นะครับแล้วกดคลิกเลยครับ เราจะสร้างเป็นตัวนี้ครับ เป็นรูปติดบัตรนะกดคลิก 1 ครั้งนะครับ ผมก็ทำการอัปโหลดรูปเข้าไป ผมเป็นรูปนี้ละกัน เขาจะมีให้เราเลือกเนาะว่า โดยปกติควรจะเซตเป็นหน้าตรงนะครับ แล้วก็ รูป 1 นิ้ว รูป 2 นิ้วนะครับ หรือว่า รูป 5 นิ้ว รูปในการใช้ในการสอบต่างๆ หรือรูปในการทำวีซ่า US นะครับ หรือวีซ่าของญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ก็ได้เหมือนกันนะ cover นี้ผมเลือกเป็น 2 นิ้วละกัน เสร็จปุ๊บก็กด generate ID photo ด้วยนะครับ ขึ้นมาเรียบร้อยครับ สร้าง background ให้เราเลย ก็จะมีเลือกเนาะว่าพื้นหลังเราจะเป็นสีอะไร default ก็จะเป็นสีนี้นะครับ ซึ่งถ้าโอเค เราก็ add to design ได้เลย เห็นไหมครับ เราก็ได้รูปออกมาเนี่ย เป็นรูปขนาด 2 นิ้ว นะครับ เราก็ สามารถเอารูปเนี่ยครับไปใช้ในการปริ้น ต่างๆได้เลย นะใช้ในการปริ้น งาน นะต่างๆเนี่ยผมจะ copy มาพอเราทำการปริ้นก็ได้เอาไปช่วยในการปริ้นได้ นะเนี่ยก็ได้รูปมาเป็นรูป 2 นิ้ว นะแบบง่ายๆเนาะอันนี้คือแบบเอื้อให้เราแบบใช้ประโยชน์ได้ดีมากนะครับ นี่ก็เป็น AI อีกตัวหนึ่งที่แบบเฮ้ยน่าสนใจ นะครับในการใช้ก็คือ การสร้างรูป 2 นิ้ว นะเนี่ยรูป 2 นิ้ว หรือจะ 1 นิ้วหรือกี่นิ้วก็ได้ครับ ก็เป็น อีกอันหนึ่งที่แบบดีนะแล้วก็นิยมเอามาประยุกต์ใช้งานกันนะครับ